โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับนี่นารูโตะปักธงนะครับก็กลับมาเจออีกแล้วอย่างต่อเนื่องนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมนารูโตะมันทยอยเข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่างที่เราพูดกันไว้เนาะวันที่สิบเนี่ยจะมีหอคอยนะครับหอคอยโทเค็นสำหรับเซตนารูโตะใครที่หาเว็บเติมเพชรคุ้มๆแนะนำเว็บนุกเกอร์โซนเลยบางวันมีเพชรลดพันเพชรเหลือเก้าสิบเก้าบาทด้วยและยังมีราคาพิเศษอื่นๆหรือจะเป็นบริการซื้อขายรหัสฟรีไฟบางวันมี ไอ ดี หมวก เอฟ เก้าสิบเก้าบาทจดทะเบียนถูกต้องไม่โกงแน่นอนลิงก์อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับหรือใครจะขายก็สามารถทักไปขายในเพจได้เลยเนี่ยมานั่นเองนะครับผมก็ของที่คาดการไว้เนี่ยจะมีชุดนะครับผมมีท่าแล้วก็มีไอซ์วอลแล้วก็ตัวกระเป๋านะครับสำหรับของที่ไม่ได้คาดการเนี่ยจะเป็นตัว เอ็ม โฟร์ ตัวนี้เลยนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยใจดีนะครับผมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยบางเซิร์ฟตัว เอ็ม โฟร์ ตัวเนี้ยเขาจะแยกกิจกรรมนะครับแต่ว่าเซิร์ฟไทยก็ใส่มาให้ในกิจกรรมชุดสำหรับตัวชุดนารูโตะเลยนั่นเองนะครับผมก็เป็น เอ็ม โฟร์ จกรสองลั่นหนึ่งนะครับผมนี่แล้วก็ตัวชุดก็จะมีท่าแปลงร่างให้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาว่าผมเนี่ยโดนไปเท่าไหร่นะครับผมก็สำหรับตัวผมเนี่ยโดนไปสักประมาณอ่าสองหกหกสองนะครับผมสองหกหกสองเพชรนั่นเองนะครับผมบางคนเนี่ยก็เกลือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเกลือแบบถึงขั้น ห้าพัน อะไรแบบนี้นะครับผมเพราะว่าโทเค็นเนี่ยมันก็มีการันตีบอกข้างล่างนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหอคอยโทเค็นมันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่ไม่มีการันตีแล้วนะครับแต่ว่ามันมีการันตีทางด้านล่างนะครับผมการันตีโทเค็นครั้งถัดไปในการเล่นกี่ครั้งในการกดกี่ครั้งมันก็จะมีบอกทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับผมตัวนี้ผมก็โดนไปสองหกหกสองนะครับโทเค็นแรกโทเค็นสองก็ถือว่าออกง่ายนะครับผมสาม สี่ ห้าก็จะออกยากขึ้นตามลำดับไปนั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าผมหมดอ่าไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ได้มาแล้วเนี่ยมันจะมีการันตีบอกนะครับผมเนี่ยเหลือแปดสิบหกเหลือเจ็ดสิบหกถ้ามันเหลือศูนย์เมื่อไหร่ก็คือได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับผมถือว่าผมก็ยังไม่ได้เกลือมากนะครับผมเพราะโทเค็นที่ห้าเนี่ยผมเหลือการันตีอีกตั้งเจ็ดสิบหก หกสิบหกครั้งนะครับผมก็ได้มาเป็นชุดนารูโตะแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยมันก็ได้มีการอัปเดตกิจกรรมเก้าหางเข้ามาแล้วนะครับผมก็เป็นการเก็บโทเค็นนะครับผมซึ่งโทเค็นก็จะได้ใน อ่าภารกิจประจำวันแบบนี้นะครับผมแล้วก็เก็บใน map ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเมื่อเก็บมาแล้วก็กดตัวนี้ไปเป็นการป้องกันโคโนฮะนะครับผมนี่แล้วก็จะได้เป็นตัวหลอดตัวนี้ขึ้นมานะครับผมเวลาเรากดไปรัวๆนั่นเองนะฮะนี่ข้ามแอนิเมชันได้ด้วยอ่าข้ามไปนะครับผมเมื่อครบแล้วก็จะได้เป็นของพวกนี้มานะครับผมมีเป็นอ่าบัตรสร้างห้องโปรไฟล์จิระยะแล้วก็รางวัลสูงสุดเป็นชุดจิระยะเลยนั่นเองนะครับผมนี่ได้ทุกคนแน่นอนนะครับถ้าขยันเล่นเนาะนะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวรางวัล login ตัวนี้นะครับผมจะเป็นการลองใช้ท่า หนึ่ง วันหรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม ท่านะครับผมจะมี สาม ท่านี้เลยนี่มีศูนย์วงจักรด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้เฟี้ยวมากเลยนะครับเป็นการ login ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ นะครับผมก็รับไปเลย สาม ท่านั่นเองนะครับแล้วก็การ์ดตัวนี้นะครับเป็นการเล่นครบเจ็ดร้อย นาทีหรือว่า หกร้อยเก้าสิบเก้า นาทีนั่นเองก็ตีไปสักประมาณสิบกว่าชั่วโมงประมาณนี้นะครับผมแต่ว่ากิจกรรมมันก็อยู่นานนะครับผมไม่ต้องห่วงตั้ง ยี่สิบสาม วันเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่อยู่หน้า interface หน้าเข้าเกมนะครับผมแล้วก็มีอื่นๆด้วยนะครับแต่ว่าเราเนี่ยจะมาดูของที่ท่านผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับผมว่าหมัดมาแบบไหนนั่นเองนะครับผมของในตอนนี้ที่มีอยู่นะครับผมที่แจกก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมมีตัวอ่าราเมงนะครับผมตัวนี้นะมีแบนเนอร์นะครับผมมีหัวนะครับผ้าคาดหัวโคโนฮะแล้วก็มีโปรไฟล์จิรายะนั่นเองนะครับผมแล้วก็ท่าตัวนี้เป็นการสะสมครบสี่ชุดนะครับผมชุดนารูโตะก็รับไปเลยท่าอัญเชิญกามะบุนตะนะครับผมเป็นท่ามหึมาท่าแรกของ Free Fire นะครับผมแล้วก็นี่เลยตัวหมัดที่ถามกันเข้ามาหมัดคาถานินจาหรือว่าหมัดตัดสายฟ้านั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็มีหลุดออกมานะครับผมว่าจะมาแบบตู้แปดทีนะครับผมหลายๆคนน่าจะชอบนะสำหรับตู้แปดนะครับผมเพราะว่าหมัดเนี่ยมันไม่ค่อยมาแบบตู้แปดนะครับผมส่วนใหญ่จะมาเป็นหอคอยเนาะน้อยมากที่จะมาเป็นตู้แปดนะครับผมสามารถนับอันได้เลยนะครับผมตัวนี้ก็โอกาสที่จะมาตู้แปดสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็อย่างอื่นนะครับผมอย่างอื่นก็ที่บอกไปนะว่าตัวซาสึเกะนะครับผมน่าจะมาเป็นแบบรังผึ้งนะครับผมแล้วก็ถ้าเหมือนกับนารูโตะเนี่ยก็น่าจะมาพร้อมกับกรอซ่าตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ถ้าเปิดตัวนะครับผมถ้าเปิดตัวนะครับแล้วก็สกายวิงเนี่ยน่าจะมาเป็นตู้แปดทีเช่นเดียวกันนะครับผมนี่อย่างเท่นะครับมันเริ่มเทิมเลยนะครับยิ่งใส่กับชุดนารูโตะแล้วคือแบบเข้ากันมากๆเลยนะครับผมนะนี่สกายวิงนะครับมันเริ่มเทิมเลยนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นของแจกเช่นเดียวกันเนาะเป็น skin สกิลลิงนะครับผมแล้วก็ตัวอ่าแล้วก็คืนนี้นะครับผมวันที่สิบเอ็ดนะครับผมแพ็กซากุระก็จะมาพร้อมกับคาถาแยกร่างตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมน่าจะมาเป็นร้านค้ามืดนะครับผมลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็เป็นการจุ่มส่วนลดนะครับผมถึงลดสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ได้มาเป็นของใหม่จะเป็นสองอย่างนะครับผมเป็นชุดซากุระแล้วก็คาถาแยกร่างตัวนี้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็ สำหรับคาคาชิเนาะอย่างที่บอกไปนะครับผมน่าจะมาเป็นตู้ แปดที นะครับ นั้นแล้วก็น่าจะมาพร้อมตัวนี้ไม่ก็ถ้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไอซ์วอลในดวงแหวนก็ของแจกเช่นเดียวกันนะครับผมนี่แล้วก็หลายๆคนถามหาเหมือนกันนะกับโอบิโตะนะครับผมน่าจะไม่ใช่ของแจกน่าจะเป็นของรางวัลรองของกิจกรรมได้สักกิจกรรมหนึ่งนั่นเองนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะเออแล้วก็คุซานางินะครับผมคุซานางิตัวนี้ก็ ถ้า จี เอ็ม ใจดีนะครับผมก็น่าจะรวมอยู่ในกิจกรรมของซาสึเกะนะครับผมแต่ถ้าไม่ก็อาจจะแยกออกมาไม่เป็นรังผึ้งเหมือนกันก็อาจจะเป็นหอคอยโทเค็นนะครับผมเพราะว่าคาตานะแถบแดงที่เคยมาเนี่ยมันเป็นหอคอยโทเค็นสามเหรียญนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็หมดเยอะใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็กิจกรรมในเกมนะครับผมกิจกรรมในเกมก็จะมีตารางบอกแล้วตามนี้เลยนะครับผมก็จะน่าจะเป็นช่วงกิจกรรมสัปดาห์ละหนึ่งนั่นเองนะครับผมมีก็กดรับแบนเนอร์ไปได้เลยนะครับผมมีคุณนายด้วยนะผมคุณนายสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับผมนี่กดรับเพื่อรับกล่องราเมงตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวนี้นะครับผมจะเป็นอัปเดต gameplay นะครับผมก็จะมีคัมภีร์คาถานะครับผมคุณนายแล้วก็ดาวใจแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีการสร้าง craftland เองได้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็อันนี้เป็นของสำหรับของฟรีเนาะอ่าประมาณนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็ภายในเกมเนี่ยมันก็มีมาแล้วนะครับผมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยบนสำหรับคาถาสัมภเวสีคืนชีพนะครับผมหรือว่าวงชุบแบบใหม่ชุบแล้วขึ้นมาจากพื้นไม่ได้โดดลงมาจากฟ้านะครับผมตัวนี้ถ้าไปชุบนอกวงก็คือน่าจะตุยหมอกกันหมดนะครับผมนะตัวนี้นะครับเขาก็ปรับมาใหม่ตั้งแต่วันที่สิบมกราคมถึงเก้ากุมภาพันธ์ใครไม่ชอบก็รอเอาออกได้เลยนะครับผมแล้วก็ภายในเกมนะครับผมนี่เลยนะครับเกาะรอนะครับผมเกาะรอขึ้นเครื่องก็จะเป็นหมู่บ้านโคโนฮะนะครับผมแบบนี้เลยนะครับเท่มากๆเนาะเป็นหมู่บ้านโคโนฮะที่อยู่ใน map จริงๆด้วยนะครับเป็นหมู่บ้านริมน้ำที่มีการปรับใหม่นั่นเองนะครับนี่แล้วก็จะมีจุดสลิงใหม่ด้วยนะครับแล้วก็มีเครื่องดีดใหม่ด้วยเพื่อที่จะดีดไปหมู่บ้านโคโนฮะถ้าดีดไม่ถึงนะครับแล้วก็ตีเก้าหางตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นการทำให้ ตัว เอช พี เราเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับผมถ้าหากโดนโจมนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็นี่ดีดเข้าไปได้เลยนะครับผมในหมู่บ้านก็จะมีของแบบเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ใครตุยเนี่ยจะสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งครั้งด้วยนะครับในหมู่บ้านตัวนี้นะครับนี่แล้วก็ปาดาวกระจายได้ด้วยนะครับผมหรือจะปาเป็นคู่ในแบบนี้นะครับผมนี่ติดสตันแบบที่เรารีวิวไว้เลยนะครับสำหรับคู่ในสายฟ้านั่นเองนะครับผมโดดลงมาใหม่ก็โอ้โหสวยมากๆนะครับผมจริงๆนะเมืองตัวนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเลยผมชอบการ collab ครั้งนี้มากๆสำหรับ Free Fire X Naruto นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ตัวคาถานะครับผมตัวคาถาเนี่ยหลายๆคนชอบมากนะครับผมเพราะว่ามันกดแล้วมันสามารถทะลุ Ice Wall ได้นะครับผมยิ่งเป็นพันปักษาหรือว่าตัว ตัวสุดวงจักรนะครับผมจะสามารถแบบเหมือนกับ dash ได้แล้วก็บวกกับสกายเลอร์ไปด้วยนั่นเอง และที่สำคัญเนี่ยมันสามารถละลายไอซ์นะครับผมได้หลาย ๆ อันพร้อมกันเหมือนสกายเลอร์อันเก่าเลยนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าโอ้เหมือนกับสกายเลอร์กลับมาพร้อมกับ dash ด้วยนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ skill นะครับผมก็ skill เนี่ยสามารถรีได้นะครับผมสามารถใช้ได้แบบว่าเรื่อย ๆ เลยนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรมในวันนี้น่าจะไม่มีอะไรมากที่มาอัปเดตกันเนาะประมาณนี้ประมาณนี้เลยนะครับผมนี่แล้วก็สะสมครบรับไปเลยนะครับผมกามาบุนตะนะครับผมตัวเริ่มเลยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครู